ไฟสูสู นี่ห้องแกไหลน่ะไปเป็นมูน่ะ
ของแท้ของแท้
เสลอบักไล่บักไล่ ไอ้ลอยกับโอ้ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ครับพบพ้อกันดีเขาเก่าครับครับช่องบ่าวรุ่งโรจน์คนฮักอีสานครับช่องหาอยู่หากินครับรับชมกับฝากครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ กดปากกระดิ่งครับบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวรุ่งโรจน์คนฮักอีสานครับพี่น้องนี่นะครับหมายครับตำนำกำคือเก่าครับพี่น้องครับ ไปติดตามเบิ่งกันครับว่าจะเป็นไปครับติดตามกันเลยครับ คือไฟสูสู ตายไม่เงี้ยงเลย นี่ละอยู่นี่แหละ ของแชมป์มันตายแล้วล่ะ <laughs> โอ้ ยังลงดำถึงห้องสูบยาอยู่เว้ย
เนี่ยมันของมันต้องอยู่แล้ว
อย่ามันอย่ามันมาทั้งหลังมึงนี่แหละเนี่ยมึงแชมป์ทั้งหลังมึงแชมป์ทั้งหลังมึงนี่มันไพ่บึ้มบึ้มอยู่นี่ ช่างทั้งหลัง
ของแท้ครับ
กลายตายแมงยังนี่ <laughs> วันจะตายซ้ำ
ตายแล้ว ความว่าลุงไว้อะไรอ่ะ
หุ่นนี่อยู่ห้องเวียกันหลายเลยนะไปเป็นหมู่อยู่นะ
ของแท้ครับของแท้
<laughs> สเลอบักไล่ครับบักไล่ ไอลายครับโอ้ บักใหญ่เลยครับ ไอ้ครับ เออพี่น้อง คิดว่าสิใหญ่ป่านนี้ ว้า สุดใจครับพี่น้องเลยว้า โอ้โห โอ้ครับไม่เอาครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้องเอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวครับหมานหมานหมานครับ ลงมา โอ้ ยักษ์ใหญ่อีกแล้วครับ พี่น้อง นี่ครับ ของใหญ่ครับของใหญ่ครับช่อนใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ โอ้ย หลังนี้ครับเป็นสี่โมงนะครับคิดว่านั่นครับพี่น้องเห็นว่าครับ มูบมูบเลยครับ โอ้เฮียปูครับได้การครับพี่น้อง นี่ มูบมูบแล้วครับนี่ครับ พี่น้องเอ้ย นี่ อ๋อ นี่ครับหมานครับพี่น้องหมาน นี่ เฮียปู ไอ้เข้าทาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เฮียปูครับทำงานครับ หาหลังได้หนึ่งโตครับ ใส่งามใส่สวยครับพี่น้องนี่ครับ กินนี่ลีครับพี่น้อง ได้ปูมาหาตัว มาลองเสียบไว้ครับนี่ครับ เบื้องหลังแรกนะครับนี่ ถือครับเห็นหมานแล้วครับพี่หมานแล้ว